ก็ขอแปดห้านาสิบเจ็ดไร่โรงสีเหมาหมดเอาไปทำข้าวพันธุ์พี่ชื่ออะไรนะครับพี่ี่สุสปปกศรีอ๋อครับอันนี้เมื่อกี้นี่เกี่ยวไปทั้งหมดเนี่ยเขาเอาไปทำข้าปลูกหมดเลยครับคือทำข้าปลูกทำข้าปลูกเลยเขาให้เกียนเท่าไหร่ครับเกียร์ละแปดพันห้าเกียนละแปดพันห้าแปดพัเจ็ดนั่แลยต่ว่าเขาช่วยกันลดมาแดเจ็ด นะอ๋อครับครับครับอันนี้คือเขาเอาไปทนข้าวพันธุ์ข้าปลูกเลยครับนี่ลงสีเขาเอาไปทําเองหรือลงสีทำไมเขาถึงให้ให้ให้เยอะขนาดนี้มันเอาไปทำข้าวพันธุ์ราคาข้าวปลูกจะต้องสูงกว่าอ๋อปกติผมเห็นได้แค่เจ็ดพันเก้าเจ็ดพันกว่าบาทเต็มที่อ่ะนะแต่นี้ให้เจ็ดพันห้าเลยเฮ้ยแปดพันแปดแปดพ็ดอา ไปแปดห้าหอวิศวกรเให้สวยเข้าสวยเ้าสวยให้โอ้ให้เป็นแปดพันเจ็ดนี่นะฮยืนยันว่าสินค้าสินค้าเราดีไหมเงี้ยีกิ่งทองประโยคดีไหมเยี่ยมเลยนะเอาไปทําข้าวพันทั้งหมดเลยลงสีรับซื้อเองเป็นทำข้าวพันมม่น่าเขาไม่ใส่ตัวเลขราคามาเพราะเขาจะขอคุยกับเราว่าจ่ายเงินเราเลยต้องมาตกลงกันก่อนต้องมาตกลงกันก่อนว่าได้ราคาเท่าไหร่ โอ้โหยืนยันว่าสินค้าดีรอบหน้าจะใช้อีกไหมไต้องซื้อทั้งสามเกิดต้องหมักด้วยนะตอนนี้อ,อันนี้ขนาดใช้แค่กิ่งทองประโยคอย่างเดียวยังได้ขนาดนี้ถ้าหมักเทนเดอร์จะขนาดไหนอีกนะอโอ้ยี่ยมมากเลยครับเยี่ยมดีใจมากดีใจด้วยนะครับกําไรไม่ไงี้กไรโอ้ย่ไอ้ค่าน้ำมันแพงเลยโอ้มันขาดทุนในค่าน้ำมันสูบน้ำเนี่ยนะ โอ้โหถ้าไม่งั้นก็รับรับเงินเน็ตๆเลยนา17ไร่พื้นที่16ไร่กว่ากว่าที่ทํานาขายข้าวได้15ตันกว่าได้เงินทั้งสิ้นใช้กิ่งทองประยกนสไป130,000บาทกิ่งทองประโยคไปเท่าไหร่ครับนี่กี่ไร่เนี่ย17ไร่ครับ17ไร่ใช้กิ่งทองประโยคไปประโยกไป20 20กว่าลูกวนกี่รอบครับ ปานสองรอบนะยี่สิกว่าลูกแล้วก็พ้นกิ่งทองไปเท่าไหร่กสองขวดะบนสขวดมดเลยแล้วได้หมักเทนเดอร์ไหมโอ้นี่ขนาดใช้แค่กิ่งทองประโยกนะรอบหน้ารอบหน้าเอาเลยโอ้โหถือว่าได้ดีเนาะข้าวก็ไม่ล้มต้นแข็งโอ้โหลวงใหญ่ด้วยแจวแจวแจวแดีมากเลยเดี๋ยวดูว่าได้เท่าไหร่ส7เจ็ดไร่ โอเคโอเคถ้าได้ถ้าได้เกียร์ถือว่าเก่งมากเอออ้าวทำไมครับเพราะว่ามันร้อนคอหน้าร้อนหน้าร้อนปากเข้าวโอ้ถ้าใครทําได้ไล่และเกียร์ถือว่าเก่งเก่งมากเก่งมากส่วนใหญ่จะได้ไปถึงไม่ถึงแล้วครับโอ้ครับครับครับโอเคโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับถามหน่อยว่าตั้งแต่ทํามารอบนี้เป็นไงบ้างครับรอบนี้ เลือกโอ้ใบสดใสใบสดนะครับใบสดแล้วยืนต้นแบบแข็งแรงไม่ล้มเลยแล้วปกติทั้งพายุทั้งฟ้าทั้งฝนแถวเขตนี้ล้มเป็นหน้ากองเลยแต่แต่ตอนนี้ทำไมมันไม่ล้มแปลกไหมเราเป็นรถเกี่ยวใช่ไหมรถขนส่งเนี่ยเรารู้เลยใช่ไหมว่า นาแปลงนี้ได้ได้ผลผลิตดีจากที่เราไปขนไปขนส่งถือถือที่ว่าที่นี่ดีมากอแสดงว่าสินค้าของเรารู้จักลุงเขียวไหมรู้จักครับผมรู้จักทางไหนอ่ะเยี่ยมเลยเป็นแฟนคลับติดตามลุงเขียวเที่ยวทุ่งโอ้โหนั่นแล้วดังแล้วลุงเขียวดังแล้วงั้นขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ